วันนี้คนนี้จะมา conduct แทน มาค่ะ
ฮะ
ท่านจิอากิ
อ๋อท่านจิอากิ
จริงวะเนี่ย
จิอากิฉันจะเป็นคน conduct เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จิอากิอยู่แผนกเปียโนไม่ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นแล้วเซนสมันล่ะไปไหน
เกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอ
ถ้าโดนาเมะจังจูจุบฉัน ฉันจะยอมให้จิอากิย้ายแผนก
ก็หลังจากเรียนจบนายก็คงไปยุโรปใช่ไหม
ยุโรปหรือว่าจู
โดนาเมะจัง
ฉันคิดว่าเธอจะจูบตะลุงนั่น แต่ดันเป็นปล่อยมาตรงซะงั้นน่ะ
ก็มิวฮีอยากพุ่งเข้ามาเองทำไมอ่ะ
แสดงว่าหมอนั่นเป็นพวกต้มตุ๋นจริงๆด้วยกลับบ้านกันเถอะ ไม่เอาละ
จิอากิ นาย conduct ได้จริงเหรอ
เรื่องขี้ๆยะ
ขี้ที่ไหนกันวะ
เรื่องเหม็นๆเลย
เพลงอะไร
ซิมโฟนีหมายเลข7ของบีโธเฟนค่ะ